No change ดีโมเซลตัวปลอม เล่นอะไรดีนะ ผู้เล่นผู้เล่น โอ้ยดีโมเซลตัวจริงนี่หว่ายัดแม่เอาแล้วไง เอ็กซีเลิร์น ไอดีไก่ไอดีไก่นี่คือไอดีใครวะ ซัมวันเพดิส เปิดของเปิดยาให้ให้หมดเลยปะ อะไรไม่ได้เจอเลขน้อยแล้วชอบหลงทางไม่เลย ชอบหลบทางใช่ไหมไม่รู้ว่ะ ไลแคนมากกว่าดิ อีโร่ทีมเราไม่มีตัวสู้ไลแคนเลย วันนี้กูมีประสบการณ์ไม่ดีกับเอมมาดิ มองโกเลีย ทำไม่พอละทีมหลุดไอ้นะคนตีน กูแม่งโคตร fucking แบก What bro? What?
What? Check, check here, check here.
Check what?
The creep wave. Never mind, never mind, never mind.
กูแค่ถามว่าเช็คอะไร อะไรให้กูเช็คเกมมาล่ะ
กามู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 
Help hit the wolf, okay?
ย่อยอะ
พวกคนคุกรู้ไว้ซะที่ไอเต้ยหลีกให้เพราะเวลาแพ้จะได้เบลมได้ไง
เอาไก่กูไปไหนเนี่ย แม่ไก่ตาย กูแม่งโคตร fucking แบก ไม่กดไม่โดนหมาเลยเฮียแม่งเอาหมาวนไอ้สัตว์ ร้อยยี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
Where? Help me now.
คีย์บอร์ดกดไม่ค่อยติดเลยว่ะ ไอเต้ยอ่านแชทหน่อย คนคุกแม่งซัดกันละ ซัดกันบ่อยจังอะ อ่ะกูมา กามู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  Solo queue นี่ going mid bro อ๋อนี่ bottom
It's missing.
กูแม่งโคตร fucking แบก กูลากคีไปไหนวะตายคู่วะแล้วตายก่อนด้วย
Better next time.
ก็โดนกูอย่างเงี้ย กูแม่งโคตร fucking แบก ดีนายเลย กูแม่งโคตร fucking แบก <laughs>
You can pull, you can pull.
หลงไปเล่นออฟเลนตั้งนานโถเทพซับห้า
จริง
Pull this one, pull this.
yeah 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 โอเค โอ้ย
ไอเต้ยอ่านแชทหน่อย
คนคุกแม่งซัดกันละโดนนะดิกูก็ต้อมมาดิ What
Better next time.
เกิดที่อะไรขึ้นกับตรงกลางวะมึงโยนเกมกูปะเนี่ย I go check uh power rune. ไม่ทานนะดิดีนายยากรัดช็อตยากเหลือเกิน มันยังไง ก็เจอกูซ่อมขี่ไปดิ I think you can solo Democel.
Yeah.
โอ้ยเสียงมึงไม่ค่อยโอเคอะโอเคโอเคเดี๋ยวกูอยู่ใกล้ๆแถวมึงแล้วกัน เสียงมึงแบบไม่โอเคจัดอะ เสียงมึงคือแบบต้องการคนช่วยอะดิ อันสอง กามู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  solo queue นกนกเต้นไปก่อน พอแล้ว
Careful. Never mind.
What bro?
Uh.
What what?
No, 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 no.
โอเคโอเค มันน่าจะรำคาญกูแล้ว เรียนมันชนะนะอีกหน้ามันตีน ชนะยับเลยอะ เรียนบน
Eh, lu bawa bisa nggak?
แบกต้นเกมให้ขนาดนี้ท้ายเกมแบกกูด้วย
อะไรอะ อะไรอะทำอะไรอะ อีโนอติ
Yep.
อันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเป็นลม เท่ปะเข้ามา เข้ามาตอนเวลห้า
No pango top, no pango top.
ไอเตอร์อ่านแชทหน่อย คนคุกแม่งซัดกันละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจอยิงอยู่ โอเค solo queue นันโดอ่ะ อย่าดมไข่กู
ว่าแต่ไอเต้ยก็เล่นซับห้าเก่งเหมือนกันนะนี่ถ้าเล่นแหวกว่านี้ไอแจ๊สไม่ได้เกิด
นันโดนันโด solo queue มาดิ มาดิใครยิงออกก่อนไหมล่ะไปแล้วกู เฮ้ย ไปแล้ว เออเลี้ยวอยู่ โอเค เย็ดแม่โคตรสเปซอะกูอะ กูกูแม่งสเปซดีว่ะ แอสโซ บินโดนหนามไม่เป็นไร โดนนะดิอ่ะมั่ว เอาอะไรแค่น โดนแบทหัวไปดิแบทหัวไปดิในน้ำมันเก่งนะไอ้ตัวเนี้ย I got refill bottle
What is what is this going on?
I got refill your bottle Bad Rider ห้องเย็นนี่ห่าดิวะ
Why are they so dumb? The fuck was Gyro died like that and all like
Next T P boss เฮ้ยเฮีย
กูแม่งโคตร
Run to me มึงไปไหนก็ไปสัตว์มาแล้ว
Yeah, like
ไปแล้วกู
he's chasing, huh?
ไปเลย หากูไม่เจอหรอกไอ้หน้าส้นตีน ไอ้หมาโง่ ไป
เล่นซับห้าดีแบบนี้ไปเสีย เอ็ม เอ็ม อาร์ โง่ๆให้กับออฟเลนทำไม
แข่งมาดิ บินกลับมาที่เดิมมาดิ น่านะดิ
T P top, B T P top.
โหดบ้างกากบ้าง ไอ้เฮ้ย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 ตีเบิ้ลก็แย่ดิเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เย็ดแม่ ไม่ตายด้วยสัตว์ลอยนวล เย้ย อย่า อย่า ไอ้กลิ่นตัวกูแรงเหรอวะเนี่ย
I can T P. I can connect. Let's go. I T P, I T P.
โอ้โหยัดแม่ลุมติอุ้ยสตันสวยจัดเอาดิ โอ้ยแต่ว่าไม่น่าไหวว่ะ ไม่เป็นกูจะตาย แม่เร็วไปอะไรเมื่อกี้ อยู่คนเดียว
No ages.
โนเชียนตาย เฮ้ยไอ้เหี้ย ติดสงสัยชอบไข่กู ชอบอ่ะดิ
Chase, chase.
แอบไข่อะดิแอบไข่อะดิอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าแอบวาง solo queue น้องห่วงเลย solo queue มึงแน่ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้องก็มาแข่งมาติ๊บติ๊บผมพี่ อีโนเอาติ slow ให้เอาดิ
กูแม่งโคตร fucking แบก
เอาดิเอาดิ น้อง แข็งมัน
The next, next.
solo queue เอ้ย เชี่ยมึงอะ ไม่ตายไม่หยุดเลยว่ะขยันมาก กูมาดิเอา solo queue อย่างงี้ เอาติ๊บ solo queue แซ่บมั้งนะ solo queue แซ่บ ให้ดีไก่ใครไว้ยัดแม่
กูแม่งโคตร fucking แบก
อ่าดิ solo queue วะดูดิ อ่ะบินดิอ่ะใคร
I'm far.
หาไม่เจอดิ
No T P.
แอบอยู่หลังเขาอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิหยุดได้ก่อน เฮ้ย อัดเลยกู เจมดอบ เฮ้ย กลับมาที่เดิมทำไมวะเนี่ย แย่แล้วว่ะไอ้เหี้ย แย่แม่ กูลืมหยุดว่ะ ดู
Go rush.
Go.
กูแม่งโคตร fucking แบก
Hey.
ผมเอาเสียงเต้ยไปเปิดให้คนหูหนวกฟังดีมากเลยครับ ไม่มีคนบ่นสักคำ
I heal you, I heal you, it's okay. Kill the next first. เอาว่ะเขา control เกมมาดิ
Game now.
ไอ จี แอล ของทีมอะ เอาว่ะไอไอตัวนี้ไอตัวนี้ เฮ้ย กูตายก่อนนะดิ ไอไอดีไก่แม่ง วาดลวดลายอยู่ <laughs> เหี้ยมานาหมดไอ้มัน solo queue อะ
No mana, I don't have mana. Help, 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 help. Eh, gua dong, gua dong, gua dong. Lu balik ya. This guy buy back.
โปรเบมก็คืออะไรแล้วมะก็คือมึงไม่แบกแล้วแหละ
Olive. Nice. No ult, this guy no ult, like an ult. He used it for me.
Yeah, like uh, not like nothing.
He used it for me.
Chase him, chase him.
กูมันโคตรแบก
Nice.
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยตินนันโดไอ้เหี้ยนิจี้นี่ว่ะ กำกำ เรียบร้อยตาย โซ่มา
I T P. We can fight. Good, good fight, good fight.
เอมี่เอมี่โอ้ อ้าว ไม่ตายดิกูเกิดใหม่อะดิ
Fuck you
I
Fuck my team
กูมากูบอกเลยอันเนี้ย หลังแตก สโลว์ให้ก่อน ตีไม่ออกอ่ะดิ มันทำไมกันนะ
กูแม่งโคตร fucking แบก
Brother take it bro.
Let's go. Let's go. We can fight if we have the vision.
โอ้ทีดีวอต
Go, go, go before you D D ward, before, before you D ward.
เรียบร้อยตาย
No ulti, Pango no ulti.
ไข่อัดอ่ะดิ เฮ้ย โอ้ยเฮีย
No.
มั่วมั่ว ไม่มีใครตายเฮียแม่ทำไมทุกเป้าทุกคนมัน ทุกคนมันเลี้ยวมาซัดไข่กูวะ ไม่เป็นไรเกิดมาพอดีมีไข่พอดี
กูแม่งโคตร fucking แบก
มาหาบอยไหม หายละ รอดนั่นแหละเดี๋ยวมาเชอแบก เย็ดแม่ ซัดไข่กูดิ
โดนอัดไข่อะดิ
เฮ้ย ช่วยหน่อยไหม อุ้ยเอาอีกก่อน อ้าวเฮียโยน เจมอยู่ไหนวะ
ไข่พะโล้ใครก็อยากกิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสือกเป็นไข่พะโล้อีกไอ้สัตว์
Next must be inside somewhere.
คิวอาร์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 
Oh, I'm dead. I need help. I have B K B, I have B K B. Take the gem, take the gem.
มันต้องโดนกู solo queue อะไรอย่างเงี้ยยิงจ่อยิง ไปก่อน รีเฟเชอร์ Get back bro. โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซลไอ้เหี้ย
The fuck, I'm dead. Two buyback, it's fine. Two buyback.
You know my back bro.
Oh, R X, what the hell?
Bottom back.
มา เหี้ย กูจะแพ้จริงเหรอเนี่ย มาแล้วกูกำลังแบกอยู่ ทำตีน ไป อัดแม่งเลยแล้วกัน
Buyback, I think. Anti-match, anti-match. You know buyback. Oh no, late.
Mark.
No boss what ขาดได้ปะ โอ้โดนชน โอเค number one ไปแล้วไอ้เหี้ย
Sorry.
เอ็มแบกไม่ได้ว่ะกูดูทรงละ ดูจากทรงแล้วน่าไม่ไหวว่ะ
Coming.
ใช่มันเลเซอร์ตอนขายได้ใช่มันติด
Careful, huh?
cooldown เปล่า
They don't have roller.
Can still fight, guys. Go top, go top.
ไจโรคัตคิริฟ
Careful the the Rex, R Rex again.
What, what is this?
พี ที พี off
Yeah, he T P'd. There must be Nyx.
If he jump, I will go. Look at this Nyx, please kill it.
โดนเลเซอร์กูมันแรงอะดิมันอัปเกรดมาดิเลเซอร์อะ
Wait, wait, this guy will can fight next.
เช็ค เช็ค vision เช็ค
Let's fix our lane first, guys.
vision first
Fix the lane, fix the lane, fix the
เหี้ยอยู่ถ้ากูตายก็คือ จี จี แต่กูมีใบนะจริง power rune power rune โดนเลเซอร์มันแรงอะดิ โอ้ย ไอ้เหี้ยยัดแม่มันผิวจังวะ
No B K B, no B K B.
ยัดแม่มันมันหมุนช้า ดิ
Charlie, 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 Charlie.
ไข่อัด มาดิ
Uh, look at our base someone, okay?
ไม่วิ่งเร็ว จัด ยัดแม่
Top first. Shit. He got ult, I think, the panel. No, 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 not yet.
โอ้ยโอ้ย
Cannot, cannot.
แม่ใจโลมันไอ้ไอ้แพงโกมัน ปั่นป่วนจังวะ
Land.
เอาว่ะเอาว่ะ
ผมเพิ่งรู้ไข่คนสตูลลูกเท่านี้
<laughs> ลูกเล็กไปเหรอ รันตรงนี้ มาดิ
รู้จักไหมเต้ยโขเลเซอร์
เฮ้ยเอ็นพลีดเอ็นพลีด เฮ้ยเฮ้ยเอ็นพลีด
Fucking แบก
Nice one, guys. Nice one.
เฮียไอ้ไฟบอกว่าไอ้เฮียไอ้ดีไก่อะ ว่าไฟแน่เลย แต่ไฟไม่ค่อยออกบิงนะเล่นจากกิโล โอ้กู
กามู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 
เย็ดแม่กูฮิวขนาดนี้โซติกเหรอ เกรียนจริงๆ
So I gotta get my shine before Luke do his thing. Give him a beat. Give him a beat. Yeah.